ในส่วนของส่วนหนึ่งที่ประทับใจนะคะก็คงเป็น ในลักษณะของภาพรวมทั้งโรงเรียนทั้งคุณครูแล้วก็เพื่อนๆเนื่องจากว่าต้องบอกก่อนว่าอุ๋มอิ๋มเนี่ยเข้ามาจากโรงเรียนที่เป็นทางเลือกคือไม่มีการสอนหนังสืออะไรมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นคือเขาจะวอร์ดอปคือเราก็มีความกังวลตอนแรกที่ย้ายมาว่าเพราะเรารู้ว่าสยามสามไตรก็จะมีการสอนอ่านเขียนบ้างแล้วแต่ลูกเราไม่มีเบสด้านนั้นนะคะแต่ว่าพอเข้ามาเนี่ยก็คือมีการเริ่มสอนแหละแต่เป็นลักษณะการสอนคือพยายามค่อยๆแล้วก็อย่างเพื่อนที่อยู่ร่วมห้องกับเขาเองอาจจะด้วยเป็นแนวพุทธด้วยมั้งคะรู้สึกว่าเพื่อนๆเขาค่อนข้างน่ารัก คือเหมือนกับช่วยเหลือเข้ามาวันแรกอ่ะลูกเราเป็นเด็ก introvert แต่รู้สึกว่าเพื่อนๆพยายามที่จะเข้ามาชวนคุยทำให้เขาก็ more relax มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือการปรับตัวก็ก็มีแหละแต่ว่าน่าง่ายไม่ได้ยากจริงๆเนี่ยคือตัดสินใจว่าจะให้ประถมตั้งแต่ตอนเราย้ายมาอนุบาลสามแล้วล่ะค่ะส่วนหนึ่งที่ที่เราเลือกที่นี่ก็เพราะว่าค่อนข้างจะศึกษามาก่อนแล้วว่าแนวการสอนของโรงเรียนเป็นยังไงหลักการสอนเน้นแนววิถีพุทธ เป็นหลักหรือเหมือนให้เด็กรู้จักแบบ ใช้ใช้แนวพุทธในการดำเนินชีวิตนะคะซึ่งเราชอบหลักการนี้ของโรงเรียนแล้วพอมาเรียนเราก็เห็นเด็กๆคนอื่นทั้งในโรงเรียนทั้งคุณครูหรือสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเราก็มองว่าเออเราน่าจะเลือกถูกแล้วแหละเพราะเราอยากให้ลูกเราคือวิชาการก็ส่วนหนึ่งแต่เราอยากให้เขามีความมั่นคงทางอารมณ์รู้จักใช้ วิธีการพูดมาช่วยในการดำเนินชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะยังไงก็ก็น่าจะต่อยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คงเป็นเรื่องอ่าความรับผิดชอบเพราะว่าอ่ามาเรียนที่นี่คุณครูเขาค่อนข้างเน้นเรื่องความรับผิดชอบแล้วก็ รู้จักมารยาทหรืออะไรคือจริงๆเขาก็เป็นเด็กที่ไม่ได้ซนอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาก็จะมีระบบระเบียบแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นกลับไปก็จะมีการแบบไปไหว้คุณพ่อคุณแม่คุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เห็น ค่ะ